สามารถระบุได้ไหมตามความรู้สึกเราว่าเราหมายถึงใคร
ก็แน่นอนค่ะว่าเป็นฝั่งที่เริ่มเป็นฝ่ายยิงก่อน ใช่ค่ะ
เราติดตามสถานการณ์นี้
ก็
ขนาดไหนคะเบล
ก็ค่อนข้างที่จะติดตามหนักมากพอสมควรค่ะติดตามข่าวทุกวันเพราะว่าแม่ก็เป็นหนึ่งในผู้อพยพเหมือนกันแม่เป็นชาวกัมพูชาที่มาอยู่ไทยประมาณห้าสิบปีแล้วค่ะก็เป็นหนึ่งในผู้อพยพที่ต้องห่างบ้านแล้วก็ตอนนี้พ่อก็ต้องลาดตระเวนอยู่ที่บ้านคนเดียวค่ะ
ในเบล
ได้ยินเสียงระเบิดทุกวันโทรหาคุณพ่อทุกวัน
เห็นว่าพ่อไม่ยอมออกจาก บ้านใช่ไหมที่อยู่ที่ลาดตระเวนเพราะอะไรอ่ะเราไม่มีการพูดคุยกับพ่อเลย
ใช่ ใช่ เพราะว่าปกติพ่อเดียวจะเป็นคนที่ชอบช่วยงานส่วนรวมค่ะแล้วก็ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่โจรขึ้นบ้านประชาชนพ่อก็เลยรู้สึกว่าทิ้งไปไม่ได้ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนกับพี่ๆในหมู่บ้านค่ะพี่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ขอขอถามในเรื่องของมุมมองนะคะเมื่อกี้เดลพูดแล้วแหละ คือเราก็เชื่อมั่นใช่ไหมว่ากัมพูชาเป็นคนยิงก่อน เป็นคนเปิดศึกก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่า เดียวอิงตามหลักความเป็นจริงค่ะและเดียวอยู่ฝ่ายความถูกต้องค่ะเดียวเป็นลูกครึ่งก็จริงแต่เดียวจะไม่ยืนหยัด ไม่ว่าจะเป็น ฝั่งกัมพูชาที่ก่อความรุนแรงแล้วทำให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตเดียวก็จะไม่เข้าข้างแล้วก็ไม่บิดเบือนความจริงค่ะ
เราได้พูดคุยเรื่องนี้ในครอบครัวยังไงบ้างกับคุณพ่อคุณแม่ว่าด้วยความเป็นลูกครึ่งอะค่ะอาจจะมีความลำบากใจบางอย่างหรือเปล่า
ก็ ไม่ลำบากใจค่ะเพราะว่าแม่เดียวก็บอกเสมอว่าเดียวคือคนไทยลูกไม่ต้องคิดมากหนูเลือกได้เลยว่าหนูคือคนไทย
เดียวคะการที่เดียวไม่เข้าข้างทางฝั่งกัมพูชาเดียวกังวลไหมว่าทางประชาชนกัมพูชาเองจะโจมตีเดียว
ถ้าเดียวกังวลเดียวจะไม่ออกมา call out เพื่อคนไทยค่ะเดียวโพสต์ทุกวันและเดียวแชร์เกี่ยวกับการช่วยเหลือหรือว่าศูนย์อพยพต่างๆทุกวันค่ะ
เดียวได้มีการอธิบายให้ทางฝั่ง
แล้ว
กัมพูชาเข้าใจไหมคะ
กัมพูชา เพราะตอนนี้เขาก็ยังเชื่อมั่นในความถูกต้องของเขาอยู่
เดียวก็พยายามที่จะแชร์ข่าวที่เป็นความจริงแล้วก็ติดแฮชแท็กต่างๆที่ทำให้เขาเห็นถึงความเป็นจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจากฝั่งเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นชาตินิยมแล้วก็ค่อนข้างที่จะยึดติดกับผู้นำของเขาเขาก็เลยเชื่อแบบนั้นค่ะ
ทุกครั้งที่หนูเด็กหนูแชร์ค่ะหนูพิมพ์เป็นภาษาอะไรบ้าง
ภาษาไทยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาแชร์ไปเขาไปด่าเดียวด้วยถ้อยคำหยาบคายก็เป็นภาษากัมพูชาแล้วก็มีแฟนคลับส่งมาให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาษาไทย อืม
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตย้อนถามกลับไปนะวันที่มันเกิดประเด็นขึ้น
ก็
ค่ะ
ความรู้สึกเรานะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเพราะอย่างที่เดียวบอกก็คือแม่เราเองก็คือผู้ประสบภัยเหมือนกัน
กลัวค่ะ กลัวต้องเสียคนในครอบครัวกลัวต้องกลัวต้อง
อืม
กลัวว่าแม่จะต้องเดินทางกลับกัมพูชา
อืม
ถ้าทำไมเราถึงคิดแบบนั้นอะ
เพราะว่า แม่แบบรู้สึกผิดว่าตัวเองเป็นคนกัมพูชาแม่บอกกับเดียวว่าเดียวโทรคุยกับแม่ตลอดแม่จะพูดคำนี้กับเดียวตลอดว่า แม่ขอโทษที่แม่เป็นคนกัมพูชา
อืมแล้วเราได้ตอบกับแม่เรื่องนี้ยังไงบ้าง
เดี๋ยวพูดไม่ออกทุกครั้งที่แม่พูดคำนี้
เราได้คุยกับแม่ไหมคะว่าทำไมแม่ถึงรู้สึกผิดว่าจริงๆแล้วเราก็เข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีว่าแบบมันไม่ได้เกี่ยวมันไม่ใช่ความผิดเออมันไม่ได้เกี่ยวกับแม่
มันไม่ได้เกี่ยวกับแม่
เดลเข้าใจความรู้สึกของแม่นะคะที่แม่อาจจะมองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เดลโดนทัวร์ลงโดนด่าจากคนกัมพูชาอะไรเงี้ยแต่เดลบอกแม่แล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกับแม่เลย มันอยู่ที่จิตสำนึกและความเป็นมนุษย์ถ้าเขามองเห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดเขาจะไม่เป็นแบบนี้
ทางแม่เองมี feedback จากทางเพื่อนเพื่อนร่วมชาติยังไงบ้าง กัมพูชาอะไรเงี้ยเขาแบบมี feedback กับแม่เรายังไงบ้าง
ก็ด่าถึงบรรพบุรุษด่าเสียเสียหายหาย
แม่เราแม่เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกสภาพจิตใจ
แม่ดีขึ้นค่ะจากที่แรกๆก็กังวลเรื่องตากับยายด้วยเพราะว่าติดต่อไม่ได้
แล้วตอนนี้ติดต่อได้หรือยังคะ
ติดต่อได้แล้วค่ะแต่ว่าก็พยายามที่จะไม่โทรไปหาบ่อยเพราะว่าเอ่อฝั่งนู้นเขาจับพิกัด
อ๋
เขา
แต่คุณตาคุณยายปลอดภัยใช่ไหมคะ
อ
ปลอดภัยแต่แค่เป็นห่วงเรื่องว่าไม่มีเงินใช้จ่ายเพราะว่าฝั่งแม่ต้องโอนให้ยาตากับยายประจำ
แล้วตอนนี้ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง แบบเราช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายตากับยายยังไงคะ
ช่วยอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่าโอนเงินไปก็ไม่ได้
อืม
ปกติจะโอนเงินผ่านคนกลางเพราะว่าตากับยายไม่มีบัญชีธนาคาร
ก็แสดงว่าประชาชนในประเทศกัมพูชาค่อนข้างเดือดร้อนใช่ไหมคะเดียวตอนนี้
ใช่ค่ะเดือดร้อนมากๆไม่ว่าจะเป็นบริเวณชายแดนหรือว่าภายในประเทศค่ะ
เราได้เราได้พอจะเช็คได้ไหมว่า ทางฝั่งกัมพูชาประชาชนทั้งหลายเขาได้รับการดูแลจากรัฐบาลดีหรือไม่ดียังไงบ้าง
อันนี้เดลไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงค่ะแต่ว่าจากข่าวที่เราเห็นเราก็รู้แล้วว่าการดูแลประชาชนของเขาเป็นยังไงนะคะระบบความเหลื่อมล้ำในประเทศของเขามันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากกว่าประเทศเราเพราะว่าประชาชนของเขาเอ่อรายได้น้อยกว่าเราถึงสี่เท่าแล้วคิดดูว่าขนาดในประเทศของเรารายได้เรามากกว่าเขาถึงสี่เท่ายังลำบากเลยแล้วประชาชนของเขาเลยจะเป็นยังไง
ที่ขอถามขออนุญาตเรื่องแม่อีกเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนตัวแม่ค่ะตอนเนี้ยแม่บอกว่าให้เราเป็นคนไทยเดี๋ยวเป็นคนไทยได้เลยลูกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตัวแม่เองเหรอคะความเป็นเลือดของคุณแม่เนาะแบบ เราสามารถพูดเรื่องนี้ได้แค่ไหนแม่เขา ลำบากใจกับการที่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ยังไงบ้าง
แรกๆแม่ก็ลำบากใจค่ะเพราะว่าแม่คิดเสมอว่าตัวเองเป็นคนที่ทำให้แบบลูกต้องโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอหลังๆมาแม่ก็เริ่มสบายใจขึ้นเพราะเดลก็บอกแม่ว่าแม่มาอยู่นี่ห้าสิบปีแล้วแม่คือคนไทยคนหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
แม่รักชาติไทยมากกว่ากัมพูชาเสียด้วยซ้ำแม่เข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่างของสังคมช่วยงานสังคมตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเรื่องเนี้ยแม่เขามีใจที่เด็ดเดี่ยวแล้วใช่ไหมมันไม่ใช่การทรยศกัมพูชาแต่มันคือ
ไม่ค่ะ
ด้วยด้วยชีวิตที่เราแบบอยู่ที่นี่ห้าสิบปี
แม่เดลถามว่ายังรักและเคารพความเป็นกัมพูชาไหมแม่รักและเคารพค่ะแต่แม่เลือกความถูกต้องเพราะแม่ก็ติดตามข่าวแล้วก็ดูข่าวอยู่ตลอด
แสดงว่าต่อให้คนกัมพูชาจะต่อว่าเราเรื่องนี้เราก็สามารถอธิบายเขาได้ใช่ไหมว่าเราไม่ใช่คนที่แบบ
ได้
ไม่นี่แผ่นดินเกิด
ถ้าวันนี้กัมพูชาไม่ใช่ฝ่ายยิงก่อนเดียวก็จะเข้าข้างกัมพูชาแต่ในวันนี้คุณเป็นฝ่ายผิดคุณต้องยอมรับในความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับในการกระทำของผู้นำของคุณให้ได้
อืม
ใช่ค่ะ
คือในสิ่งที่เขาแถลงออกมาทุกครั้งมันจะไม่ตรงความจริงเลย
ใช่
มันกลายเป็นว่ามันปิดหูปิดตาคนกัมพูชา
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เดลมองยังไงบ้างทำไมกัมพูชาเขาถึงได้ทำแบบนี้
เดลมองว่ามันเป็นความผิดพลาดของผู้นำของเขาค่ะที่อยากจะปิดหูปิดตาประชาชนเพื่อเอาคะแนนเสียงของตัวเองภายในประเทศด้วยการ นำระบบเผด็จการเข้ามาปฏิบัติกับประชาชนของเขา
ข้างในการรับรู้ข่าวสารนะคะเดลเดลพอจะบอกได้ไหมว่ามันเป็นยังไงมันโดนปิดกั้นขนาดไหนเพราะว่าสิ่งที่เขารับรู้ไปมันอาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้ประชาชนเนี่ยพอเขาปิดเบือนหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ประชาชนเลือกเชื่อในสิ่งที่ผู้นำเขาพูดอยู่แล้วค่ะ ใช่มันแบบ เราจะไปแก้ไขตรงนี้ไม่ได้แล้วเขาพยายามปลุกปั่นแล้วก็พยายามกล่อมประชาชนเขาอยู่ตลอดว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องเขาทำเพื่อประชาชนของเขาแต่ที่จริงแล้วเขากำลังทำร้ายประชาชนของเขาอยู่
สิ่งที่เดลพยายามจะสื่อสารและแชร์ออกมาทุกครั้งทุกครั้งเพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องกัมพูชาเนาะมีใครเชื่อเราบ้างไหมคะเราก็เลือกที่จะเชื่อผู้นำเขา
เขาเลือกที่จะเชื่อผู้นำของเขาเพราะว่าขนาดอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านางงามชื่อดังก็ยังบิดเบือนข้อมูลความจริงซึ่งเดลมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ
เขาเขารู้ไหมว่าต่างชาติ ในโลกเพราะมันมองมันสิ่งที่เขานำแบบบอกประชาชนเขามันมันไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวว่าเขารู้แต่เขาปิดหูปิดตาและเขาก็ยังเชื่อว่าเขาเป็น คนที่ทำถูกต้องอยู่เสมอ
เรามอง
อ่าพี่ขออนุญาตถามตอนตอนคุณแม่เองอะเคยได้มีการเล่าหรือบอกอะไรเดลไหมว่าแบบวัฒนธรรมกัมพูชาสมัยก่อนมันเป็นยังไงหรือเรื่องเล่าเกี่ยวกับระหว่างไทยอย่างเงี้ยลูก
คือ
คือการปลูกฝังอะ
เออ
ต้อง
เออสมัยก่อนกัมพูชาปลูกฝังเรื่องไทยยังไงบ้าง
ต้องบอกจริงๆว่าแม่เดลหนีสงครามตอนที่คาหลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
อ๋อ
ใช่ แม่หนีขึ้นมาแล้วก็ได้มาอยู่ที่ไทย เกือบห้าสิบปีแล้วแล้วก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปกัมพูชา
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกต้องตาม ไทยเรียบร้อยใช่ไหม
ถูกค่ะแม่มีวีซ่าถูกต้องค่ะ
โอเค
ขอขอย้อนถามตอนก่อนหน้านี้เดี๋ยวบอกว่าคุณแม่ตอนแรกคุณแม่กลัวว่าจะต้องกลับกัมพูชา ความกลัวตรงนั้นมันเกิดจากอะไรอะคะ
เพราะว่าแม่ห่วงครอบครัวห่วงลูกตรงนี้ค่ะใช่เพราะว่าถ้ากลับไปกัมพูชาก็ทำงานไม่ได้มันไม่มีงานจะทำไม่มีเงินไม่มีอะไรที่จะแบบช่วยพยุงชีวิตของพวกเขาได้ค่ะตายายเดลตอนนี้บ้านก็ผุพังแล้วเดลก็เป็นห่วงมากๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเพราะเขาก็แก่กันมากๆแล้ว
อ๋อ อืมแล้วตอนนี้คุณแม่โอเคเรื่องนี้ขึ้นแล้วใช่ไหมว่าแบบเราอยู่เมืองไทยได้นะ
โอเค โอเคโอเคแม่โอเคแม่รู้สึกดีขึ้นหลังจากที่ได้ไปอยู่ศูนย์อพยพแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คอยปลอบใจแม่เดลว่าเออสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความผิดจากประชาชนหรือว่าจากคุณอะไรเงี้ยมันเป็นความผิดของผู้นำ
เมื่อกี้เราบอกว่าคุณพ่อลาดตระเวนใช่ไหมคะเราเรากังวลแค่ไหนเพราะว่าคุณพ่อต้องเจอกับแบบ
กังวลมากค่ะเพราะว่าเดลเป็นพ่อเดลเป็นคนที่รักรักตัว เออไม่รักตัวไม่กลัวตาย พร้อมที่จะละสละชีวิตตัวเองแบบเพื่อคนอื่นได้ตลอดเวลาเลยถ้าแบบเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเดลเชื่อว่าพ่อเดลจะต้องเป็นหนึ่งในคนนั้นที่เสียสละแน่นอนแล้วก็ โทรไปทุกครั้งพ่อก็จะเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตามตลอดมันข้ามหัวไปมาอะไรเงี้ยเดลก็เลยบอกว่า พยายามดูแลตัวเองนะรักษาชีวิตตัวเองไว้ยังไม่ได้ดูลูกประกวดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าทุกวันนี้เดียวก็ไม่ได้สบายใจเลยใช่ไหม
ไม่เลยค่ะก็นอนไม่หลับอยู่ทุกคืน
เดลคะแสดงว่าบางอย่างเราก็ได้ข้อมูลความเป็นจริงจากทางคุณพ่อด้วยในเรื่องของการที่ยังไม่ได้หยุดยิงกัน
เรา
ใช่ค่ะทางบ้านที่หมู่บ้านที่ใกล้ๆเดลก็ยังมีเสียงยิงกันอยู่ตลอด
ก็คือมันจะค้านกับสิ่งที่ได้ออกมาแถลง
กัมพูชา
ใช่ค่ะ ที่เขาบอกว่าหยุดยิงไม่ไม่เป็นความจริงเพราะว่าเพื่อนเดลก็ส่งข่าวมาบอกตลอดว่ายังได้ยินเสียงปืนอยู่เพื่อนเดลอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กับจุดที่เขายิงกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวข่าวใน part การประกวดนะตอนนี้คนจับไปเยอะว่าเหมือนแบบเราเป็นลูกครึ่งกัมพูชา คนไม่อยากจะเชียร์ เดี๋ยวอยากจะส่งสารอะไร พวกเขา
ก็ไม่ใช่ความผิดของทุกคนที่ไม่อยากจะเชียร์เดลต่อนะคะและเดลก็อยากขอโอกาสให้เห็นความสามารถของเดลสักนิดนึงการที่เดลมี เลือดกัมพูชาครึ่งนึงไม่ได้หมายความว่าเดลจะเข้าข้างความไม่ถูกต้อง วันนี้เดลเลือกอยู่ข้างประชาชนชาวไทยเดลเลือกทำเพื่อคนไทย เพราะเดลรักในความเป็นไทยของเดลเดลอยากให้ทุกคนมองมาที่ตัวเดลจริงไม่ได้มองที่สัญชาติหรือว่าชาติกำเนิดของเดล เชื่อว่าเดลตั้งใจแล้วก็พยายามมากๆในการประกวดครั้งนี้อยากให้กลับมาเห็นใจแล้วก็ให้โอกาสเดลอีกสักครั้งหนึ่ง
อยากให้เปิดใจใช่ไหม
ใช่ค่ะเปิดใจ
คนคนมองว่า ถ้าเรามงขึ้นมามันจะเกิดการเคลมกันเดี๋ยวมองยังไงบ้างว่าแบบ
เดี๋ยวว่าเคลมว่าหนูเป็นคนกัมพูชาไม่ใช่คนไทยเพราะมันมันคือปัญหาของไทยกัมพูชามาเสมอเลยเรื่องเพลงกันเนี่ย
เออเป็นคนกัมพูชาไม่อยากให้เดียวมง
ตอนนี้ไม่เคลมแล้วค่ะเขาด่าหนูยับ
ซึ่งถ้าหนูมงขึ้นมา อยากจะพูดตรงนี้เลยว่าหนูเป็น
คนไทย
เออ
ไม่ให้เคลมค่ะ
อ่าหนูเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
เอ อ
ถูกค่ะ
อ่า
เออ
อ่า
เดลพี่ถามนิดนึงสมมติถ้าสถานการณ์มันกลับไปเป็นปกติเนาะมีโอกาสที่จะพาคุณตาคุณยายมาอยู่ประเทศไทยไหมคะ
มาอยู่นี่เออ
คือคุณแม่เคยลองชวนมาแล้วค่ะแต่ว่าตากับยายไม่อยากมาเพราะว่ามีลูกหลานที่นั่นแกก็ต้องดูแลค่ะ
อืมแต่เขาเข้าใจใช่ไหมคะที่แม่มาอยู่
ไม่สามารถกลับบ้านได้
เข้าเข้าใจเข้าใจ
อ่ะอยากให้เดลฝากค่ะ กับ
ให้กำลังใจที่ทหารก็ได้ค่ะ
สถานการณ์เรื่องนี้ใช่
ก็เดี๋ยวขอขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนทหารตำรวจพยาบาลรวมถึงทหารพรานนะคะฮีโร่ชุดดำของเรา
ตชด.
ขอบคุณที่ขอตชดด้วยค่ะขอบคุณที่เสียสละเวลาเสียสละความเป็นส่วนตัวเสียสละความสงบสุขในชีวิตเพื่อปกป้องพวกเราแล้วก็ขอสดุดีต่อความเสียสละ ชีวิตของพี่ๆทหารทุกคนทั้งสิบห้านายนะคะ เดลจะจดจำความดีและประชาชนไทยทุกคนจะจดจำความดีของ พี่ๆทหารทุกคนที่ได้ทำเอาไว้ ขอบคุณที่ปกป้องประชาชนชาวไทยจนวินาทีสุดท้าย ขอบคุณที่เป็นแนวหน้าที่แข็งแกร่งปกป้องประชาชนเพื่อให้มีชีวิตที่มั่นคงและรู้สึกอุ่นใจต่อไปขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจากหัวใจ
เดียวมีอะไรอยากจะฝากถึงทางด้านคุณฮุนเซนไหมคะ
ก็ถ้าวันนี้ยังมองไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองก็อย่าเรียกตัวเองว่ามนุษย์ค่ะ เพราะว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่มีจิตสำนึก เป็นมนุษย์อันประเสริฐที่มีเหตุผลคิดได้และเจ็บเป็น แต่ถ้าคุณยังพรากชีวิตผู้บริสุทธิ์ นั่นหมายความว่าคุณไม่มีจรรยาบรรณความเป็นมนุษย์ค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ ที่ส่วนหน่อยนะคะ ต้องแปล
ขอถ่ายภาพนิ่งแป๊บนึงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพูดไม่ได้ใช่ไหมครับพูดไม่ได้
พูดกัมพูชาไม่ได้
พูดไม่ได้อ๋อ
พูดไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
พูดอังกฤษได้ เราต้องสื่อสาร
โอเคเรียบร้อยต่อ
เอ็มวี พี คอนเวนต์
อยากได้แบบนี้แหละ